เอ้ย ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของพระปรางแล้วนะครับ ของพระปรางนะฮะ พระปรางสามยอดนั่นเองเนาะ ร้อนมากๆเลย
น้องเมย์น้องเมย์ เอาเดี๋ยวแล้วก็เล็ก หมดหมดหมด
ว้าว
หมดไม่ได้ไม่ได้
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ จาก EP ที่แล้วนะครับผมได้ไป จังหวัดสุโขทัยมาแล้วนะครับซึ่งเป็นอุทยานเมืองเก่านั่นเองนะ แต่ EP นี้นะครับผมจะขอพาเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ดินแดนละโว้นั่นเองนะครับ มีชื่อเรียกในตอนนี้คือเป็นจังหวัด ลพบุรีนั่นเองนะครับผมจังหวัดที่น้องๆลิงเขาอยู่กันนะครับ
ขอบคุณครับ
A few moments later.
ครับ และจังหวัดนี้นี่เองล่ะครับเพื่อนๆที่ยัง หลงเหลือร่องรอยของประวัติศาสตร์เอาไว้นะครับ ตั้งแต่สมัย ทวารวดีแล้วนะครับเพื่อนๆ โหคิดดู มันกี่ปีมาแล้วเนี่ย มาที่ลพบุรีแล้วก็ระมัดระวังน้องจ๋อกันด้วยนะครับ
เอ้ย
A few moments later.
ครับสวัสดีครับ
นี่นะ ครับผม
เขียนชื่อผมนิดนึงครับผม
อ๋อลงชื่อใช่ไหมฮะ
อ่ะลงชื่อด้วยนะ
ได้ครับ
ขออนุญาตวัดอุณหภูมิด้วยนะโทษนะ
อ๋อครับครับ ตอนนี้กี่โมงพี่ สวัสดีครับพบกับ WOLF Studio นะฮะพาเพื่อนๆมาที่ จังหวัดหนึ่งนะที่ เต็มไปด้วยฝูงลิงนะครับ ก็คือจังหวัด ลพบุรีนั่นเองนะเพื่อนๆโดนลิงลุมนะตอนนี้ เยอะมากตอนนี้นะครับก็คือว่าผมอยู่ตรง กลางของ ใกล้ๆกับปราสาทนะฮะแล้วก็ ด้านข้างหลังผมนี่นะก็พระปรางนะฮะพระปรางสามยอดนั่นเอง กลัวฝูงลิงด้วยนะ เพื่อนๆก็บริเวณโดยรอบนะครับก็ ผมเดินไปก็ค่อนข้างที่จะหวาดระแวงไปด้วยนะเพราะว่าหนึ่งนะที่พุ่งเข้ามานะแต่เป็นตัวเล็กมาก ผมเพิ่งเคยเห็นนะ ที่นี่เขาเรียกว่าพระปรางสามยอดนะครับ เพื่อนๆครับ แล้วลพบุรีนี่นะเป็นถิ่นละโวนี่เองเนาะตั้ง อารยะขอมโบราณนะครับ นานมากนะครับจนถึงสมัยนี้เนาะ ก็เห็นแค่ เป็นวัตถุก่อสร้างนะครับ สิ่งที่คนจดจำได้ดีก็คือว่าเป็นลิงนะครับผม ลิงจะจดจำได้ดีที่นี่นะ ร้อนมากๆเลย ดูดิ เต็มไปด้วยลิงอ่ะสองข้างทางเลย เป็นพันตัวเลยนะครับที่นี่นะ โอ้ย
A few moments later.
ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะ เดินเข้าไปข้างในเนาะเข้าได้เปล่า โอเคนะ รูปแกะสลักก็ เนี่ยเป็นประตูเนาะ อารยธรรมของขอมจริงๆนะขอมโบราณ ว้าว ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของพระปรางแล้วนะครับ ตัวของพระปรางนะฮะพระปรางสามยอดนั่นเองเนาะ ร้อนมากๆเลย ครับผมมันเข้ามาไม่ได้นะเพราะเราปิดหมด อ๋อครับผมเพื่อนๆส่วนในตัวปราสาทนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ เป็นมุมสูงเนาะแล้ว เป็นทางยาวทางลอดเข้าไปนะ เห็นไหมด้านหลังของผมอะ ครับเพื่อนๆครับก็ ตอนนี้ผมอยู่ข้างในเนาะแล้วก็แบบว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะอึดอัดนิดนึงนะ แล้วก็กลิ่นเป็นแบบว่า มูลของลิงนะฮะ ก็จะเยอะเลยที่เนี้ย โอเค เราไปดูกันต่อนะ ครับเพื่อนๆครับก็ ลักษณะของตัวปราสาทนะก็จะเป็นหินศิลาแลงนะแล้วก็ต่อขึ้นไปเป็นชั้นๆนะครับผม เป็นยุคขอมโบราณนั่นเองเนาะหรือว่าเมืองละโวนั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับเจ้าจ๋อ เหมือนอยากจะเข้ามาข้างในแต่ผมไม่ให้เข้านะ ครับเพื่อนๆครับส่วนตั๋วนะครับตั๋วที่ ผมซื้อมานะในราคาแค่10 บาทนะครับก็ ตอนนี้เหลือแค่นี้ คนไทย10 บาทนะครับ
เงินมาก็เหมือนเดิม
กัดผมใหญ่เลยดูดิ มันไปแล้ว เพื่อน เพื่อนดูนี่ ดูดิลิงขึ้นผมแล้ว อ๋อ
A few moments later.
ไหนน้องเมย์อ่ะน้องเมย์ อ่ะเดี๋ยวแล้วตัวเล็ก หมด หมดหมดหมด
ว้าว
หมดไม่ได้ไม่ได้ หมดแล้ว อ่ะ
A few moments later.
เพื่อนคือเมื่อสักครู่นะครับที่เราเห็นไปนี่คือ มีคนพลเมืองใจดีนะฮะเอา ขนมมาให้น้องลิงนะครับก็เป็นที่น่ารักเลยนะ ครับเพื่อนๆครับก็ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะแล้วก็ Subscribe ให้ผมเลยนะก็ ถึงเวลาที่ผมต้องกลับ เชียงใหม่แล้วนะครับผมก็นั่งรถไฟมาก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะ จากเชียงใหม่มาลพบุรีนะครับก็ เพื่อนๆลองนั่งได้นะเพราะว่า มันก็จะได้อีกฟีลลิ่งหนึ่งเลยนะสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับก็ ขอให้ทุกคนนะครับใช้ชีวิตอย่าง ระมัดระวังนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับโอเคเจอกันใหม่นะผมจะ มาที่ไหนหรือว่า ทำอะไรที่ไหนนะครับก็ ช่วยติดตามกันด้วยนะ เจอกันใหม่ บาย